สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพโชคช่วงที่สองครับ
นี่ทำมันกว้างแต่ว่ามัน
ตอนนี้ก็ มาส่งพระอาจารย์สายเขมรครับ ตอนนี้ก็แวะเข้ามาที่
อันนี้มันเป็นทำกว้างอยู่
ถ้ำครับ เขามาเบิ่งในถ้ำครับตัวเลขก็มีแล้วครับพี่น้อง
แต่ว่าข่อยบ่อยากเข้าไปมันเหม็น
FC ครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ครับ
ที่ ทำตัวนี้
ด้านนี้ก็เป็นธรรมมันทะลุกันได้บ่ค่ะ
เป็นทำ มันกว้างอยู่ตัวนี้ทำมันกว้างไปทั้งหมด
อ๋อคันลงตะกี้มีคนเคยมาลงมายางพานบ่ค่ะพ่อ
ลงไปเมื่อนั้นมากับเบซี่ก็ลงไปไม่หันล่ะ
อ๋อพ่ออ๋ออันมองนี้ยังไปได้แต่ว่าตรงนั้นไปยังบ่ไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
ไปได้ ไปลงไปได้ มันจะ เนี่ยบ่อยากไปคือหยังคือเหม็นขี้เกียจ
อ๋อบ่ไปก็ได้ค่ะบ่ต้อง
ที่เด้เห็นไหม คนมันกว้างมันมาที่เด้มันคายเลย นี่
ทางลงไปทำเด้อค่ะนี่
มันสิกว้างอยู่เด้
FC เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่
เอาบ่เป็นหยังแอดขออนุญาตบ่ลงไปเด้อค่ะ
กว้างไปทั้งหมด
โอ้นี่มีทางเข้าอยู่นี่ตัวนี้
ทางลง อ๋อ
เออนี่เลยมา
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวขอระวังไปได้อยู่แต่ว่า
ทายผีได้
ก็สิบ่ไปค่ะไปนั่น
นี่เออนี่
แต่เบิ่งแต่ปากทางนี่ละ
กว้างไปทั้งหมด
อ๋อยางลงไปแล้วเฮาไปทางนั้นแม่นบ่ค่ะ
เออ มันกว้างไปทั้งหมดบัดนี้ มันกว้างไปทั้งหมด
ค่ะ อ๋อพ่อเคยไปแล้วแม่นบ่ค่ะ
เอ้ยเคยกันไปแล้ว
ก็ไปจดทางด้านโน่นพุ่น
ก็คอยคิดว่าไปสาเหตุอย่างที่คอยเหม็นขี้เกียจ
อ๋อ
โอ้ถ้า
เหม็นขี้เกียจ
เลิกบันไดค่ะทำนี่
มันกับบ่เลยมันก็กว้างเข้าไปอยู่ได้ล่ะผมพูดกว้างเข้าไปในพุ่นข่อยบ่เข้าไป
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะบ่เข้าไปก็ได้
มันเหม็นขี้เกียจ
แต่ว่ายามฝนนี่มาบ่ได้เด้เนาะ
บ่คือทำมันนั่นเนี่ย คันทำมันแกบมันสิบ่เหม็น
ค่ะ
ทำแกบมันชื่อว่าทำแกบมันบ่เหม็น ทำกว้างทำไกลอยู่แต่ว่ามันบ่เหม็นอันนี้มันเหม็นขี้เกียจ
ค่ะ
คันยามฝนนี่น้ำเต็มบ่พ่อหมอเนี่ย
บ่ มีน้ำบ่ค้าง
บ่มีน้ำจักเทียนบ่
น้ำบ่ค้างดอก
โอ้น้ำบ่ค้าง
ไปได้บ่
ค่ะเบิ่งแอดสิพาไปซองเบิ่งนะคะ
โอ้แม่น้อยพารวยใจกล้ากว่าหมู่เด้อครับ ลงไปข้างใน
คุณนะ ทำพูนปากทำ
เอา
อยู่ค่ะซองเห็นอยู่
เบิ่งในถ้ำนี่แล้วก็ เฮาก็ขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงครับ พี่น้อง FC ครับ พอทั้งเทิงนั้นมีตัวเลขแนวทาง ของพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเนาะครับ
ทางลงถ้ำ
เนี่ยเด้อ ไปเบิ่งเด้อเอา
ขันน้ำมันต์ออกมาแล้วมันผีออกมาแล้ว
ทางลงไปถ้ำเด้ อค่ะนั่น
อ๋อมือพระอาจารย์เพิ่นมาทำพิธีพ่อก็เลยมาเบิ่งนำเนาะ
คือมามือแรกกันมา อันนี้หัวยับด้วยนี่ อันนี้เจ็ดตัวข้ามนี่
พ่อตีเป็นตัวใดเนี่ยค่ะมาตีเลขกันเนี่ยค่ะ
โอ้ย ตีมันก็ว่ายากแล้วมันเขียนเป็นตัวแล้วเนาะ
ตัวใดล่ะค่ะนะ
มันก็สิไป663ไปจังซั่นตัวคันตีกัน
อันนี้ 663อันนี้ชัดอยู่แต่ว่าตัวข้างบนนี่ไหมคะพ่อ
ตัวทั้งๆมันก็เป็น ทั้งไหนแล้วตีบ่ได้เด้ตัวทั้งๆ
เป็น
423
คือเลข4บ่เลข4กับมันเป็นเลข8บ่ค่ะ
823
เลข8ไทยบ่
อัน
82เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเลขหยัง เลข 6
เป็น 823หรือ
6ไทยบ่
เป็นเลข6
เป็นเลขหกเป็นเลขห้า
มันมีได้สองอย่างคือมี423หรือ426แปลงสั้นบ่ ไม่มันบ่25บ่825บ่
คือไป ที่เลขห้า
แต่ตัวนี้ชัดบ่ได้นี่ 669เอ้ย
ตัวนี้บ่ต้องแปล
6 6 3
663 993เนาะค่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวข้างบนนี่ล่ะตัวที่
อันนี้มันเป็น หมอธรรมสิเว้าสู่ฟังเด้อ
ค่ะ
ตามหมอธรรมเรียนมาเด้อ
จ้า
ค่ะ
อันนี้จักเพิ่นสิมาหรือเพิ่นบ่มาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปตามพิธีของเพิ่นซื่อๆแล้วก็สวดมนต์ไปหยอดเทียนลงไปมันโค้งไปตัวใดก็ว่าไปตามเลขแต่ว่าสูตรของหมอธรรมเคยเฮ็ดคือกันบ่แม่นแบบนี้ สิไต้เทียนไว้ซะก่อน
ค่ะ
ไต้เทียนไว้ตั้งแต่1ฮอด9เหลี่ยม ตั้งแต่เลข1ฮอด9เหลี่ยม บานบ่เอาใส่แต่ศูนย์ ระบาลแต่ศูนย์นั่นมันเป็นเลขต่างหาก ระบาลก็สิสวดเป่าสะเคเทวดา ให้เทียนเล่มไหนเล่มหนึ่งมอดซะก่อนจังว่าแปลว่าเพิ่นมา ขันบ่มามอดเทียนให้ผู้ข้าเห็นแสดงว่าบ่มา
อืมค่ะ
เจ้าที่เจ้าภูมิบ่มาบอก ต้องขันแม่นมาหาอีหลีต้องเป่าเทียนให้หมอมอดซะก่อน จังสิเสียว่ามาอีหลี บาดนี้ขันใต้เทียนไปแล้ว เล่มไหนมันสิออกอะเป่าเล่มนั้นโลดให้มันมอด เป่าด้วยว่าซั่นเขาสวดมนต์แล้วเนาะเป่าสะเกเทวดาเรียกเพิ่นมาแล้วแต่งไข่มันถือ มอดปั๊บเคยเห็นเด้ เพิ่นก็มอด6 4 3เพิ่นมอด
ค่ะ
ก็เลยบอกเน้นหน่อยตะกี้บอกโคก อยู่บ้านทาศิลานี่ล่ะลูกพ่อใหญ่ประสงค์ศิลป์นี่ล่ะ เจ้าสิไปซื้ออยู่บ่6 4 3ซื้อผมมีเงิน5 บาทว่า อันนี้สิไปซื้อสว่างเด้ว่ะ เลขมันออก6 4 3
อื
อืม
ม
อันนี้จักเพิ่นมาจักเพิ่นบ่มาก็ยังบ่รู้คือกันมันสุคนละสูตรเนาะ
ค่ะ
จ้า
สูตรของหมอธรรมเป็นจังซั่น หาลางเที่ยคันว่าผีแก่เขาก็ไต่เทียนเล่มใหญ่ มอดให้มันได้ซะเกินบ่ล่มนี่มอดให้มันได้ซะเกินมอดเทียนให้เบิ่งซะเกินจังสิเสียว่ามา พุ่นเด้เป่าปานพุ่นเด้
อืม
ค่ะ
อันบ่เพิ่นจักเพิ่นมาบ่มาก็ว่าเดาไปโลดมันก็ถือยาก
อืม
นอกจากข้อยสิเดาคือจังว่าคันข่อย เรียกข่อยเดาถือเด้
อืม
กันเลขดาวพันแม่นติค่ะ
อืม
เรียกเอาอีหลีมันบ่แม่น คันเฮาว่าเป่าสะเกเทวดาผู้สูงศักดิ์ผู้ฮู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเอาหมอดเทียนให้เบิ่งด้วย มอดว่าผีจางข้างแดงที่ฮู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือแก่กล้าวิชาอิหยังกับมอดเทียนให้หมอทำมึงด้วย มอดพึบก้นหินจังซี่ก็มีเด้
อืม
จังเสียว่าเขามา
อืม
บ่ให้มันล่มเด้ให้มอดให้เบิ่ง มันก็เป็นไปได้เด้ อันลมบึ้มบึ้มไปใต้ก็มันก็มอดแล้วเนาะ เอาแบบบ่ล่มเด้ มอดได้บ่ขันมอดได้จังสิเสียน่ะ
อืม
มันก็ถืออีหลี
คันจังสั้นถืออีหลีติ
เคยเฮ็ดนะ หมอทำเคยเฮ็ดทุกรูปแบบละ
แต่มื้อนั้น พ่อหมอก็มานำกันกับอาจารย์บ่นะ
มายืนเบิ่งอยู่พุ่น
อ๋อบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นหรอกติ
เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์ใส่บาตรอยู่นี่เพิ่นเฮ็ด บาตรตัวใดโค้งไปจังไดเพิ่นก็เก็บเอามาปรุงไว้
ครับ
จ้า
ครับ
อันนี้ผู้สิมาบอกอะจักเพิ่นสิเอาวิธีใดมาบอก จักเพิ่นมาหรือเพิ่นบ่มาก็ยังบ่รู้คือกัน
ค่ะก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะค่ะคนละสูตร
มันสูตรคนละสูตรเพิ่นก็ของเพิ่นก็สิเก่งไปทางนึงก็คือ
ค่ะ
ก็บ่แน่มันอาจจะถือของเพิ่นก็ได้
จ้า
ค่ะ
บ่ได้ลบหลู่ดูถูกเพิ่นดอก
อันนี้เป็น
มันคนละวิชา
ค่ะ
เลขสีไทยบ่
ก็ให้ FC เพิ่นแปลเอาเนาะค่ะแต่ว่าตัวใบข้างล่างนี่คือชัดเจนแล้วบ่ได้แปลยาก
นั่นล่ะ เออ
663เนาะ
ค่ะ
<laughs> มันคนละวีซ่าเรียนมาคนละซอเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับครับ
ตัวนั้นทางนั้นน่ะเป็น
แนวทางไปแนวทางมัน
ครับขอบคุณพ่อ
ค่ะ
42
หมอครับที่มาให้
เออ
ขอคิดครับ
426บ่นั่นน่ะข้างเทิง จังว่า 426บ่
แม่นค่ะก็เป็นไปได้ 426 826เนาะค่ะ
คือ
มันเป็นไปได้ทั้ง3เป็นทั้ง 5 ก็ได้
ค่ะให้ FC เพิ่นพิจารณา
ครับ
เนาะค่ะ
425ก็ได้เนาะ426ก็ได้เอา
เหม็นขี้เกลือเด้บัดที่นี่
ส่วนตัวข้างใต้นี่บ่ได้แปลยากเด้อพี่น้อง FC 663
ดำๆนี่แม่นหมด อ๋อเพิ่นได้อยู่บ่ได้เนาะเพิ่นได้ไป
663อันนี้พระอาจารย์สายเขมรเพิ่นมาเฮ็ดเอาไว้
เหม็น
หมอธรรมเพิ่นก็มานำกันอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่า ตัวเลขมันเป็นตัวเลขหยังเพราะว่า
หน้ากล้องนะคะ
มันคนละสูตรคนละวิชาว่าซั่นละว่าครับ
ต้องขอโทษขออภัย
ให้พี่น้องไปแปลเด้อครับไปแปลไปตีเอาไป
เดี๋ยวแอดจะพาลอง
นั่นเอาครับเขียนเอา
อาจารย์เพิ่นมาทำพิธีไว้นะคะ
ของหน้า
เพราะ มันเป็นถ้ำนะคะมันเป็นถ้ำนะคะ
ครับ ในถ้ำเนี่ยแหละครับพระอาจารย์เพิ่นมาทำไว้ แต่ก็เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิได้ไปถามพระอาจารย์เพิ่นอีกเทื่อนึงอยู่ครับว่า
อ้าวมาไปไม่ได้ค่ะ
ตัวเลขเฮ็ดไว้เนี่ยมันเป็นตัวเลขหยังแน่นะครับ อันนั้นคือความชัดเจนพระอาจารย์เพิ่นก็สิเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึงครับแต่อันนี้เพิ่นก็เลี่ยงไปให้แล้วพี่น้อง FC สามารถที่สิไปเลี่ยงไปตีเอาเองได้ครับ663นี่บ่ได้ตียากครับมันอยู่ตรงตัวแล้วเนาะครับ ตัวทั้งเทิงนี่อาจจะเป็น825ก็ได้หรือ823ก็ได้หรือ423ก็ได้ครับ แล้วแต่สายตาผู้สิเห็นเนาะครับอันนี้มันเป็นเลขยศเทียนครับ อันนี้อยู่ในถ้ำ ครับอยู่ในถ้ำครับพี่น้อง FC ครับเบิ่งตัวถ้ำครับ อยู่ในถ้ำเหม็นแต่กินข้างข้าวครับ อันนี้เป็นองค์พ่อจตุคามครับ อยู่ในถ้ำนี่แหละครับ พี่น้อง FC ครับ พระอาจารย์สายเขมรเพิ่นสีมาจำวัดอยู่นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นได้นิมิตเห็นครับ ว่าวัดนี่เพิ่นต้องการผู้สิมาเฮ็ดมาสร้างแต่ต้องเป็นพระอาจารย์สายเขมรเท่านั้นว่าสั่นเพิ่นว่าครับเพิ่นก็เลยมาครับ มากับแม่นอีหลีวัดนี่ที่มีเพิ่นนิมิตเห็นว่ามีพระพุทธรูปนั่งกลางแดดว่าซั่นก็แม่นอีหลีว่าซั่นพี่น้อง FC เอาต่อไปเฮาก็สิได้มานี่เรื่อยๆแล้วครับพระอาจารย์สายเขมรเพิ่นมาอยู่นี่แล้วครับ มาเบิ่งถ่ายคลิปนี่พี่น้องก็มาเบิ่งเอาตัวเลขอีกครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรครับเป็นตัวเลขหยดเทียนนะครับ พี่น้อง FC ครับ ส่วนสิเป็นตัวใดให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดี ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับงวดวันที่1เมษายน 2565 นี่เนาะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ